วิธีการรับอั่งเปาฟรีประจำวันนะคะ ให้เรากดที่ลิงก์นะ พอเรากดที่ลิงก์เสร็จเขาจะขึ้นหน้าแบบนี้ให้ ช่องนี้ให้ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราเข้าไป เสร็จแล้วกดที่ตกลงด้านล่าง พอเรากดที่ตกลงเสร็จระบบจะให้เราเลือกซอง1อัน เราก็ทำการกดเลือกซองนะคะ พอเราเลือกซองเสร็จระบบจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท นี่ตามนี้ แต่ในทางกลับกันถ้าใครที่กดที่ลิงก์ไปแล้วเขาขึ้นว่าซองของขวัญแจกหมดแล้ว นั่นเท่ากับว่าซองนี้มีคนรับไปหมดแล้วนะคะ ยังไงก็รอในวันถัดไปละกัน สวัสดีค่ะ Free Money คลิปนี้มาแจก wallet นะคะ ประจำวันที่ 24 ธันวาคม 2565 วันนี้เป็นวันคริสต์มาสอีฟก็เป็นเทศกาลของฝั่งนู้นเขาเนาะ แต่หลายคนก็น่าจะซึมซับวัฒนธรรมนี้ด้วย แล้วก็วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่หลายๆคนออกเที่ยว แล้วก็เป็นวันที่เริ่มเทศกาลหยุด วันนี้คริสต์มาสอีฟพรุ่งนี้ก็คริสต์มาส แล้วก็หลายคนน่าจะหยุดยาวไปจนถึงปีใหม่ ก็ถ้าเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ อย่างที่ประกาศค่อนข้างบ่อยแล้วว่าช่วงสิ้นปีนุชจะมีการแจก wallet ที่มันเยอะกว่าปกติ เพราะว่าปกติก็จะแจก 15 บาท 19 บาท 20 บาท 27 บาท 28 บาทประมาณนี้ แต่ว่าก็เก็บยอดไว้จ่ายอีกทีก็ตอนสิ้นปีอย่างที่พูดนะคะว่าถ้าเวลาลงเว็บไหนแอปไหนไปแล้วแบบน้องๆให้ความสนใจสมัครต่อแล้วมันมีค่าคอมเยอะอย่างกิจกรรมล่าสุดที่นุชลงค่อนข้างบ่อยก็คือCoin Hunter ใช่ไหม Coin Hunter ตัวนี้มันมีกิจกรรมเยอะแล้วก็นุชก็บอกว่าสมัครให้หน่อยนะ เพราะว่านุชจะเอารีบหาเงินมาแจกสิ้นปี วันนี้ก็เป็นวันที่ทำตามสัญญาแล้ว วันนี้จะแจกรวมนะคะ จะแจกรวมทั้งหมด 300 เดี๋ยววันนี้จะสร้างซองทั้งหมด 3 ชุด ชุดละ 100 บาท ฟังดีๆนะคะ จะสร้างซองทั้งหมดอยู่ที่ 3 ซอง ซองละ 100 บาท ซองแรกนะ ซองแรกเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ เวลา 22:08 น.อันนี้จะมีคนได้รับทั้งหมด 60 คน ส่วนเวลาที่ 2 หรือซองที่ 2 จะปักหมุดต่อกันนะ อันนี้ย้ำเลยนะคะว่าจะปักหมุดต่อกัน นั่นหมายความว่าซองที่ 1 ลงไปแล้ว แล้วก็ซองที่ 2 จะต่อ จะไม่มีการเปลี่ยนการปักหมุดใดๆทั้งสิ้น จะใช้อันเดิม เวลาที่จะสามารถมารับอั่งเปาในซองที่ 2 ได้ก็คือ 22:12 น.ซองนี้จะได้รับทั้งหมด 65 คน ส่วนซองสุดท้ายซองที่ 3 เวลาที่จะสามารถรับได้ก็คือ 22:20 น.ซองนี้จะมีคนได้รับทั้งหมด 50 คน บอกเวลาไปครบแล้วก็ มาให้ทันนะคะ เพราะว่าวันนี้แจกค่อนข้างเยอะ ปีนึงแจกเยอะสักครั้งนึงหรืออาจจะได้2ครั้งก็ได้ อันนี้มันอยู่ที่ว่า สถานการณ์ทางตอนนั้นมันเป็นยังไง ก็ประมาณนี้ละกันนะคะ ใครที่ยังรับไม่เป็นต้นคลิปมีบอกวิธีการรับไปแล้วว่า รับยังไงยังไงก็ดูนิดนึงนะคะ จะได้เข้าใจจะได้ไม่ต้องถามว่า มันรับยังไงลิงก์อยู่ไหนก็ บอกรายละเอียดค่อนข้างครบแล้วนะคะ ใครที่เคยร่วมกิจกรรมนี้ ใครที่เคยรับ wallet แบบฟรีๆแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นช่องนุชเองหรือว่าช่องอื่นๆ ก็น่าจะรับเป็น ต่อให้คุณเพิ่งเริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ ถ้าคุณดูคลิปจบคุณก็จะเข้าใจนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะ Merry Christmas and Happy New Year แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ